สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาทานตำแตงกันจ้าวันนี้มีอะไรจ้า นี่จ้าตำแตงค่ะนะคะ แล้วก็ผักแก้มก็คือ ถั่วฝักยาวกับหอมแดงนะจ๊ะ แล้วก็เม็ดกระถินตั้งแต่เก็บมาวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทานคู่กับขนมจีนจ้า มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ลูกชายไอค่ะวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของฉันวันนี้ไอแกก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ นะคะ ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนฉันนะคะ ตำแตงเผ็ดๆวันนี้มีความอยากหอมแดง แล้วพอดีมีรถหอมแดงผ่านมาพอดี พอดีเราวันนี้เรามีความอยากหอมแดงแล้วพอดีวันนี้ รถหอมแดงผ่านมาพอดีพอดีเราเคยก็เลยได้
พอตื่นพอลืน
พอดีพอดีเลยก็เลยได้พอดีเลย
ไม่พอดีเลย กินแต่เบียร์กินแต่เหล้า